จะมาบอกว่าคนไทยใจดำไม่ช่วยเหลือน้ำท่วมลาวเลย ออนขอเถียงขาดใจเลยค่ะ คนไทยใจดีมากกว่าไหนๆ สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเดิมอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ออนก็จะมานำเสนอเรื่องราวเนาะ เรื่องราวดีๆ เนาะ ที่ไทยได้ทำความดี ออนบอกเลยหลายๆ คนเนาะบอกว่า เฮ้ย ทำไมไทยไม่ช่วย ทำไมไทยไม่ช่วยน้ำท่วมที่ฝั่งลาว ที่ฝั่งเมียนมาบ้างล่ะ ช่วยค่ะ ล่าสุดนะ ทั้งลาวเนาะ ขอให้ไทยมารับมือ เพราะว่าน้ำท่วมหนัก น้ำท่วมหนักหลายๆ แขวง แล้วล่าสุดไทยก็ได้ช่วยถุงยังชีพเนาะ เพราะว่าไทยก็ต้องแบ่ง เพราะว่าฝั่งไทยก็น้ำท่วมเช่นกัน ไทยก็ต้องแบ่งช่วยเหมือนกัน ช่วยก็เยอะนะคะ พี่ๆ FC เนาะ ถุงยังชีพตั้ง 300 ถุง แล้วเนาะ ออนก็ได้เลื่อนไปเห็น ไทยก็ได้ช่วยชาวเมียนมาเหมือนกัน เพราะว่าน้ำท่วมที่แม่สายมันติดกันเนาะ แม่สายแม่สอด ไทยเห็นว่าทางฝั่งเมียนมายังไม่ได้กินข้าวมา 4 วันแล้ว ก็เลยใช้เฮลิคอปเตอร์ข้ามพรมแดน เอานำอาหาร นำแบบพวกน้ำดื่มพวกอะไรเนาะ ไปช่วยคนเมียนมา นี่แหละค่ะ คือนิสัยคนไทย เขาไม่ได้ช่วยแค่คนในประเทศ แต่เขาช่วยรอบๆ ข้างประเทศด้วย จงจำไว้พวกที่ว่า เฮ้ย ทำไมไทยไม่ช่วยอย่างโน้นอย่างนี้ ดูไว้ซะเถอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคลิปกันเลยค่ะ หลังที่ไทยไปช่วยนะ ที่ไทยมอบถุงยังชีพไปช่วยลาวนั่นเองค่ะ เนี่ย สปป.ลาว น้ำท่วมหนัก ประสานงานประเทศไทยขอรับมือ ลาวอ่วม ฝนถล่มเวียงจันทน์ น้ำโขงล้นตลิ่ง อันนี้จากช่องวันลง
คือภาพของฝั่ง สปป.ลาวนะครับคุณผู้ชม น้ำที่ท่วมสูงแบบนี้ ทะลักไปถึงกรุงเวียงจันทน์ แล้วก็โอ้โห ภายในช่วงเวลาข้ามคืน
ค่ะ
น้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายพื้นที่ของภาคกลางของ สปป.ลาว ไม่ว่าจะเป็นนครหลวงเวียงจันทน์ เมืองศรีสัตนาค เมืองหาดทรายฟอง น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะชุมชนริมน้ำนะครับ ตอนนี้ทางการก็ประกาศเตือนชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำให้เฝ้าระวัง แล้วเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา มีรายงานว่าฝนตกหนักในนครหลวงเวียงจันทน์ เพราะฉะนั้นน้ำมันยิ่งลงมาเติมกันใหญ่เลยนะครับ คือกังวลเรื่องของน้ำท่วมแล้วไหนฝนอีก ซึ่งมันคุมไม่ได้ ทีเนี้ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับข่าวที่ว่าทางจีนเนี่ยเตรียมจะปล่อยน้ำ มวลน้ำมหาศาลลงมาเติม แล้วมันจะกระทบกับลาว แล้วก็กระทบกับหลายจังหวัดของประเทศไทยทางภาคเหนือ
ค่ะ
ล่าสุดครับ สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำ สปป.ลาว ชี้แจงนะครับว่า ข่าวนี้ที่บอกว่าจะมีมวลน้ำมหาศาลจากเขื่อนจิ่งหง ปล่อยลงมาที่ สปป.ลาว ไม่จริงครับ สถานทูตจีนยืนยันว่าเป็นข่าวลวง เพราะตอนเนี้ยด้วยความที่ระดับน้ำโขงมันเพิ่มสูงขึ้น ฝนก็ตกลงมา จีนประเมินสถานการณ์แล้วว่า ต้นน้ำที่มาจากจีนแล้วจะไหลลงลาวเนี่ย จีนจะปล่อยน้ำให้น้อยลง
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นแย่ไปกันหมดนะครับ แล้วขณะเนี้ยน้ำโขงที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย จีนยืนยันว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มีแค่ 13.5% เท่านั้น ที่เป็นน้ำที่มาจากประเทศจีนนะครับ ก็จะได้คลายความกังวล เพราะว่ามีพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดภาคอีสานกังวลกับข่าวนี้
ค่ะ
ว่าตายแล้วเนี่ย เหมือนเช้าเนี่ยที่หนองคายเมื่อกี้น้ำท่วมแล้ว เป็นผลจากน้ำเขื่อนที่จีนปล่อยลงมาหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่นะครับ ตอนนี้ปรากฏการณ์ฝนแช่ยังคงเกิดขึ้น ฝนก็ตกหนักในพื้นที่ อย่างของลาวเนี่ย พอตกหนักในพื้นที่มันก็ไหลลงโขง แล้วก็มาถึงฝั่งบ้านเราได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้คุณผู้ชม ทางการ สปป.ลาว ได้ประสานขอความช่วยเหลือเพื่อรับมือน้ำท่วม ผ่านทางทหารและสถานเอกอัครราชทูตของไทย ล่าสุดครับ ธารน้ำใจจากคนไทยที่ส่งไปยังพี่น้อง สปป.ลาว ก็มีแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ผ่านโครงการน้ำใจมิตรภาพลาวไทย สู้ภัยน้ำท่วม 2024 ตอนนี้ก็คนลาวก็เดือดร้อน คนไทยก็ช่วยเหลือไปเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชม เท่ากับว่าสถานเอกอัครราชทูตไทยที่เวียงจันทน์ก็เตือนนะครับ บอกว่าตอนนี้คนไทยใน สปป.ลาว และนักท่องเที่ยว ถ้าจะข้ามไป
ค่ะ
ดูสภาพสิ
โอ้
ก็ติดตามสถานการณ์ให้ดีนะ
ค่ะ
13 ถึง 16 กันยายน ก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าถุงยังชีพจากโครงการวันสร้างสุข เราออกเดินทางไปช่วยพี่น้อง สปป.ลาวแล้ว
ครับ
เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจนะคะ เราได้เป็นส่วนหนึ่งในช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ล่าสุดค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือโครงการวันสร้างสุขนำถุงยังชีพ 300 ถุง ไปช่วยพี่น้อง สปป.ลาว ที่แขวงหลวงน้ำทา พื้นที่ทางภาคอีสานของ สปป.ลาว ซึ่งเป็นจุดแรกๆ ตามรายงานข่าวว่าเจอน้ำท่วมหนักมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่บ้าน
ຄົນທີ່ປາກດີປາກເກັ່ງ ບາງກຸ່ມຂອງຄົນລາວເນາະ ວ່າໄທບໍ່ຊ່ອຍເຫຼືອ ເຫັນຫຼືຍັງວ່າໄທເຂົາຊ່ອຍເຫຼືອຕະຫຼອດນັ້ນແຫຼະ ເຂົາຊ່ອຍເຫຼືອຄົນລາວຕະຫຼອດ ຂໍແຄ່ຢ່າປາກດີປາກເກັ່ງເນາະ ສະເພາະບາງຄົນເດີ້ຈ້າເນາະ ສະເພາະບາງຄົນເທົ່ານັ້ນເນາະ. ອອນບອກເລີຍວ່າຄົນໄທນະ ແບບຢູ່ກຸກຸມຸມຸເນາະ ບໍ່ຊິອີ່ຫຍັງ ເຂົາຊ່ອຍເຫຼືອກໍຕ້ອງຂອບຄຸນເຂົາ ບໍ່ແມ່ນຊິ ເອີຍ ໄປປາກດີໄປເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນເນາະ. ຄົນເຮົາຄວນແບບອ່ານນ້ຳໃຈເນາະ ກໍຄືເວົ້າແຫຼະທຸກຄົນ ຂະໜາດຄົນລາວເອງກໍຍັງໂດນຄົນລາວເອງທີ່ວ່າໄປຊ່ອຍເຫຼືອ ແລ້ວວ່າສ້າງພາບສ້າງສາລະເພສາລະພັດທີ່ອິນຟູທັງຫຼາຍໄປຊ່ອຍເຫຼືອຄົນລາວເນາະ ວ່າສ້າງພາບເຮັດຫຍັງຄອນຖອກຄອນເທັນ ນີ້ແຫຼະພວກມະນຸດຖ້ຳ ພວກບໍ່ເຄີຍຊ່ອຍເຫຼືອຄົນໃດ ແຕ່ມັກມາເວົ້າກະແນກກະແໜຄົນອື່ນທີ່ເຂົາຊ່ອຍເຫຼືອເນາະຈ້າ. ແລ້ວນະຈ້າທຸກຄົນ ອອນກໍມີອີກຄລິບຄລິບໜຶ່ງເນາະ ຊຶ່ງຄລິບນີ້ກະເຮັດໃຫ້ອອນຊາບຊຶ້ງໃນນ້ຳໃຈຄົນໄທເຊັ່ນກັນເນາະ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍແຄ່ປະເທດລາວເທົ່ານັ້ນ ເຂົາຊ່ອຍປະເທດມຽນມາເຊັ່ນດຽວກັນ. ດຽວເຮົາໄປຮັບຊົມຮັບຟັງຄລິບພ້ອມໆກັນເລີຍຈ້າ.
ของความช่วยเหลือโดยเฉพาะอาหารนะคะ ไปให้พี่น้องชาวเมียนมาที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ซึ่งน้ำท่วมนะคะ 4 วันแล้วยังไม่ได้ทานอาหารนะคะ ก็ถือเป็นการช่วยเหลือนะคะ ในฝั่งเมียนมา
ช่วยเหลือข้ามพรมแดนจริงๆ โอ้ ใช้เฮลิคอปเตอร์ข้ามพรมแดน เฮลิคอปเตอร์ทหารไทยนำอาหารบินข้ามพรมแดน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำ ผู้ประสบภัยชาวเมียนมา สุดยอดจริงๆ ค่ะ เนี่ยกำลังหย่อนลง
เห็นไหม เห็นไหม มีคนอ่ะ
ອົດເຂົ້າມາຕັ້ງ 4 ມື້ ມື້ນີ້ໄດ້ກິນແລ້ວ ໄດ້ອີ່ມທ້ອງແລ້ວເດີ້.
มีคนอยู่บนอาคาร
ເຮັດໃຫ້ໃຈຟູເລີຍອະ. ແບບນີ້ຊາວໂລກຕ້ອງຮັບຮູ້ວ່າຄົນໄທໃຈດີສ່ຳໃດເນາະ. ປະເທດຂ້າງໆ ເພິ່ນກໍຍັງຍື່ນມືເຂົ້າໄປຊ່ອຍ ຂະໜາດເພິ່ນກໍຍັງຖືກນ້ຳຖ້ວມຄືກັນເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ນິ່ງດູດາຍນະ ກໍໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອເຊັ່ນກັນ. ນີ້ ອັນນີ້ຈັງຫວະນາຍົກລັດຖະມົນຕີເນາະ ເພິ່ນລົງ ประเทศไทยใจดีที่สุดแล้ว แม้ว่าประเทศข้างๆ จะเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมอิหยังก็แล้วแต่เนาะ ขอให้แค่บอกและกะขอแบบดีๆ เนาะ เพิ่นกะพร้อมที่จะซ่อยเหลือ แม้ว่าประเทศเพิ่นจะถูกน้ำท่วมเช่นกัน แต่กะเพิ่นกะบ่เคยว่าสินิ่งดูดาย มองแบบว่า อุ๊ย แบบชาวบ้านข้างๆ เฮาเพิ่นบ่ได้กินข้าวเด้อ อิหยังคล้ายๆ ว่า สมมุติออนน่ะ ข้างๆ บ้าน สมมุติเฮามีของกินเต็มไม้เต็มมือว่าทุกคน แล้วข้างๆ บ้านบ่สามารถที่จะไปหาซื้อข้าวของได้เนาะ คือคล้ายๆ ว่า มีจิตใจที่ดีมากมายเนาะ ทั้งทหาร ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งภาครัฐและเอกชนหลายๆ คน ออนก็เป็นส่วนหนึ่ง ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ คนไทยทุกๆ ภาคส่วนหลายๆ เด้อจ้า ที่จิตใจดีมากมายขนาดนี้ บ่ได้ซ่อยแค่คนในประเทศเดียวกัน แต่ซ่อยคนข้างๆ ประเทศพร้อมเนาะ บ่ว่าจะพ้อเหตุการณ์ใดที่ว่ามันลบๆ ก็แล้วแต่เนาะ เพิ่นกะบ่ขอที่จะเอ่ยถึง เพิ่นขอซ่อยเหลือคน ก็คือว่าชีวิตคนสำคัญที่สุดสำหรับคนไทยนั่นเอง โอเคเนาะจ้า คลิปนี้ออนก็ต้องขอโตลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลายๆ เด้อ